ฉากทุ่มชอบไหม
ชอบค่ะชอบชอบชอบ
อย่ากรีดอย่ากรีด สวัสดีค่ะพวกเรา BowImm ค่ะ
วันนี้นะคะเรามาทำอะไรกันคะ
Reaction เอ็ม วี แฟนแฟร์ของ BowImm ค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป
อย่ากรีดอย่ากรีดเขาหูแตก
สวยมาก
ทำไมหน้าเราเหมือนลูกชิ้นบอลแหลกเลย
ใครบอกใครบอกให้ห่วงใยฉันจนวุ่นวาย
น่ารักมาก
บอกใครบอกว่าเรื่องแค่นี้ฉันเสียใจ ฉันไม่ได้ hurt สักหน่อยก็แค่มันตกหลุมรัก
เฮ้ย นักกีฬาท่านหนึ่ง
ต่อให้เธอมีใครหรือไม่มีใคร ต่อให้เธอมีใจหรือไม่มีใจ
เฮ้ยทำไมปากมันตรงมากเลยอ่ะ ไม่ใช่
ไอ้โม่ไอ้โม่ไอ้โม่ไกลผู้ชาย
ถึงเธอเป็นแฟนของใคร ฉันก็เป็น
ตอนนั้นเต้นยากมาก
จริง
มันยวบ
อย่าทำลายงานแค่ยืมไปฝันเท่านั้นเองเมื่อเธอมีเขาฉันก็มีเงาเงาเท่ากัน ยอมให้เธอรักเขามากกว่าฉันไม่เป็นได้ฉันเองให้เธอไม่ต้องคิดนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เขินอ่ะ
ไป
เออ
เออเออเออ
เราจะไงเราจะแม่เรื่องหัวใจแค่เปิดไปไปไม่ต้องแคร์ฉันมากนักหรอกจะรักเธอฉันก็แค่อยากจะบอก
มาแล้วทุ่ม ลงอีกปะไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ลงอีกปะลงอีกปะ
เฮ้ย
ผู้ชายมัดผมให้
ฉันรักก็เพราะว่าเธอว่าเธอนั้นน่ารัก ไม่ได้รักเพราะหวังให้เธอต้องมา
หนูอ้อนใหญ่เลยหนู
ฉันรักเพราะว่าของเธอของเธอนั้นถูกใจฉันไม่ได้คิดว่าใครใครข้างใน Closer ถึงเธอเป็นแฟนของใคร
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันก็เป็นแฟนของเธอ
คนนี้
อย่าทำมาอย่างนั้นแค่ยืมไปฝันเท่านั้น
น่ารักอะโบ
เมื่อเธอมีเขาฉันก็มีเงาเงาเท่าเท่ากัน ยอมให้เธอรักเขา
โอ้ยอันนี้ดีอ่ะ ชอบท่อนที่มันเป็นเนี่ยมืดมืด
ดูใช่
อ๋อ อ๋อ
คนละสิ่งกัน
อย่าช็อตได้ปะ
ไปแล้วไปแล้ว
นานแค่ยืมไปฝัน
เฮ้ยชอบท่อนนี้
จริงสวยมากเลยอะ
เออ มันเรียกว่าอะไรอะไรซิโลลูดอะไรนะ อย่าเลย
ไปแล้วโห
อ้าว
งงโบโบงง
อ้าวคนเดินออกแล้วอ้าว
อ้าว สาวสาวคอตกเลยโบ
เป็นโบคอตกเหรอ เวอร์อะ
ว้า สวยจริง
อุ๊ย
อุ้ยเขาไปแล้ว
เศร้าอ่ะ อยู่ๆเขาก็เดินออกไปอ่ะ
เขาเอานี่โบ
Directed by Puri ไอภูรินัท
ฉันก็เป็นแฟนของเธอ อย่าทำหน้าอย่างนั้นแค่ยืมไปฝัน
อุ้ยน่ารักอ่ะเนี่ย
เย้
จบแล้ว ช็อกช็อกอยู่ช็อกอยู่
ตัวสั่นอะตอนเนี้ย
ขอขอเวลาช็อก ฉากเนี่ยดีฉากฉาก story
ตู้ อ๋อใช่ใช่
ไม่ตรงกันสักฉากเลยพ่อ
ไม่แต่ว่าดีแบบว่ารวมๆหนูชอบหมดทุกฉากเลยอะมันแบบดูแล้วแบบ <sighs> ดีค่ะ
ฉากทุ่มชอบไหม
ชอบค่ะชอบชอบชอบ
ใครเป็นพระเอก เอ็ม วี นะ
พี่พี่เบรฟค่ะเขาเป็นเขาเป็นนักแสดงอิสระค่ะอยู่ในไอจีพี่เบรฟนะคะ ไปติดตามฟอร์พระเอกมีของเราได้นะคะเพราะว่าพี่พี่เบรฟน่ารักมากแบบนิสัยน่ารักมาก อ่ะ
แบบว่าตอนแรกหนูแอบเกรงเพราะว่าแบบว่าไม่เคยคุยกับพี่เบฟมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเจอกันครั้งแรกที่ในกอง เอ็ม วี ก็คือก็ได้แบบว่าทักทายกันแล้วพี่เบฟแบบว่าเป็นคนที่ nice มากเลยค่ะแบบ friendly มากแบบว่าใจดีด้วยก็เลยแบบว่าไม่เก่งขนาดนั้นค่ะใช่
ใช่เพราะว่าแบบฉากนี้มันจะมีฉากแบบ เรียกว่าอะไรฉากโรแมนติกเหรอฉากโรแมนติกมากกว่าฉาก เออฉากใกล้ชิดมากกว่าคนคุย
อืม อืม
แล้วแบบมันก็แบบแอบต้องแบบว่า ทลายกำแพงนิดนึงอ่ะก่อนมันจะแบบทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เบรฟคือแบบนิสัยดีมากแล้ว
ใช่ใช่ใช่
friendly มากแล้วแบบมันทำให้ทำงานง่ายขึ้นเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าต้องถามคนนี้เพราะว่าคนนี้ฉากฉากโรแมนติกเยอะมาก เหมือนว่าใน เอ็ม วี เนี่ยพยายามจะสื่อว่าผู้ชายที่มีแฟนแล้วอ่ะเขาจะมียางมัดผมอยู่ที่ข้อมือ แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้สังเกต
อืม
คือเหมือนเราสองคนอ่ะไม่ได้รู้ว่าเขามีแฟนแล้ว แล้วเขาอ่ะก็คือเราเป็นนักเรียนในคลับยูโดเราเขาก็คือเป็นเหมือนแบบเป็น
ประธานนัก
เป็นประธานประธานประธานชมรม
ประธานชมรม อืม
แล้วทีเนี้ยมันก็เหมือนวันที่แบบเขาต้องเข้ามาสอนที่ประธานที่ชมรมยูโด
ใช
แล้วเราก็แบบไปเรียนใช่ไหม
่ อืม
แล้วมันก็มีฉากที่เหมือนแบบพออะไรนะผมหลุด
ผมหลุดเขาก็เอ๊ะหวังด
ผมหลุดเขาก็เลยแบบว่า
ี
ก็เลยมามัดผมให้
ก็เลยมัดให้คือจะเป็น feel แบบประธานชมรมที่ใจดีแสนดี feel feel นี้แต่ด้วยความที่เราแบบ คิดไปเองอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เกิดแบบอะไรนะ
คิดไปเอง
ตกหลุมรักเขาใช่ใช่
หวั่นไหวหวั่นไหว แล้วสุดท้ายก็มารู้ที่หลังว่า
เขาเป็นแฟนแล้ว
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ reaction ของพวกเราสองคนนะคะ กับเพลงแฟนแฟร์ซิงเกิลสองของพวกเรา เป็นไงกันบ้างคะทุกคนทุกคน
ชอบกันไหมคะ
อย่าลืมไปดูนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูเพลง เอ็ม วี เพลงแฟนแฟร์ของพวกเรา BOIM
แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เพลงก็มี เอ็ม วี แล้วก็ปล่อยที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางแล้วนะคะ อย่าลืมไปส่งต่อให้เพื่อน ส่งต่อให้ญาติส่งต่อให้พี่ให้น้อง ส่งต่อให้โลกได้รู้กับเพลงแฟนแฟร์ แล้วก็ยังไม่จบนะคะ เพลงแฟนแฟร์เนี่ยมี Challenge TikTok ด้วยค่ะ
Challenge
ชื่อ แฮชแท็กว่า
แฟนแฟร์ challenge คะ
อยู่ตรงนี้ อ่ยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ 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 ใช่แล้ว อย่าลืมไปเต้นกันเยอะๆนะทุกคน เพราะว่าท่าเต้นอ่ะเราเราแบบ adapt กันเอง เราแบบปรับท่าคิดท่า
ให้เต้นง่ายกันมากขึ้น
ไฟ final นี้คือเราคิดกันเอง ก็อย่าลืมไปเต้นกันนะคะ แล้วก็ขอฝาก Club After Class เด็กแคคทุกคนนะคะ YouTube TikTok Twitter ไอ จี Facebook เนี่ย Club After Class หมดเลยค่ะ เราจะขึ้นให้ตรงนี้ ขึ้นให้ตรงนี้ ขึ้นให้ตรงนี้
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดทุกอย่างโกโก้
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
ใช่ แล้วก็อย่าลืมฝากพวกเราด้วยนะคะ ฝากพวกเรา BOIM ด้วยค่ะ ไอ จี
โบ เอ็น ซี พี กับโบ CAC ค่ะ
แล้วก็ขอฝากอิมดาราหรือว่าอิม .cac ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากอิมดาราทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ YouTube TikTok ไอ จี everything อิมดาราฝากด้วยนะคะ
ของโบด้วยค่ะโบ เอ็น ซี พี ทุกแพลตฟอร์มเลย
สุดท้ายแล้วก็ขอฝากเพลงแฟนแฟร์ BOIM ด้วยนะคะ ไปฟังกันเยอะๆ ไปปั่นวิว ไปปั่นวิว แล้วก็ไปฟังวนๆๆๆๆขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย